ไม่เคยนึกเลยว่าจะมาพบกับคุณถวัลย์ไม่เคยนึกไม่เคยนึกว่าจะได้มาใช้ชีวิตกับคุณถวัลย์ตอนแรกบ้านอยู่ใกล้กัน
อืม อืม
แล้วพี่อ้อยก็จะสังเกตว่าพี่อ้อยจะมีน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นเป็นหมอฟันแต่เราก็สองคนจะไปทำงาน จนเช้าเราก็จะเห็นคนคนหนึ่งมายืนเมออยู่หน้าหน้าบ้านแล้วเราก็ แล้วเราสองคนก็ยังแอบนินทาบอก จะบ้านี่ใคร
ได้ข่าวไปวิ่งด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยัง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 ไม่รู้จักจนพอตอนหลังพอเพื่อนฝูงแนะนำก็เข้าค่ายแล้วก็คุณถวัลย์ก็เริ่มพวกแต่พวกพี่ออสจะเล่นกีฬาคุณถวัลย์จะไม่เล่นจะอ้วนตอนนั้นเขายังเขายังอยู่กับแม็กกี้เลยค่ะหมายถึงเขายังอยู่กับแม่มองต้อยนะฮะ
อืม
แล้วตอนหลังนี่ก็มาร่วมกับพวกเราพวกเราเยอะมากทีมพวกเราแล้วล่ะพี่ออสจะเป็นคนทำงานอยู่ที่แองโกไทย
อืม
เสาร์อาทิตย์นี่จะมาเล่นกีฬาที่เพราะเราอยู่หมู่บ้านนวธานี
ค่ะ
จะได้ฟรีเพราะนั้นเพื่อนก็จะมาเล่น
อืม
หนังก็ต้องเห็นว่าเอ๊ะเขาออกกำลังอะไรเงี้ยแล้วพวกเราก็วิ่งเหมือนพี่ออสจะวิ่งวิ่งประจำคุณถวัลย์ก็เลยมาขอคงเป็นจุดหนึ่งอันนึงนะคะที่ทำให้
ค่ะ
เราเริ่มเริ่มเข้าใจเริ่มอะไรนั่นกันนะคะแล้วสุดพอสุด
ค่ะ
สุดท้ายนี่ก็ คุณถวัลย์ก็มาอยู่คนเดียว
อืม
แต่ก็ต้องหลายปีนะคะคุณถวัลย์เก่งมากคุณถวัลย์เป็นให้ให้ความรู้อะไรที่ดีมากนะคะ
อืม
ซึมซับ แต่พี่ออสก็คือพี่ออสนั่นแหละเพราะเผื่อพี่ออสเก่งพี่ออสจบปริญญาเอกไปแล้วเพราะว่าแกสอนทุกวัน <laughs> พี่ออสบอกคุณถวัลย์ถ้าออสเก่งอ่ะ
อืม
ถ้ามาฟังคุณถวัลย์สอนหรือวันพูดเนี่ย
อืม
คงจบปริญญาเอกเหมือนคุณถวัลย์แล้วนะแต่นี่มันไม่ได้ <laughs> ของคุณถวัลย์จะใช้บทกลอนอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำโครงคำมันถึงคุณถวัลย์เป็นคนอ่านหนังสือมากมาย ความรู้เยอะมากมาย
ค่ะ
และสิ่งที่จะพูดคุยเนี่ยไม่ใช่ไร้สาระ
ใช่
เป็นสาระหมดแต่เป็นสาระแบบคนฟังแล้วสนุกมาก
อืม
เหมือนเล่าเรื่องอะไรเล่าเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะก็จะเราจะฟังแล้วเหมือนกับเราไม่ถ้าเรารู้เรื่องประวัติศาสตร์เราจะเบื่อแต่อันนี้สามารถที่จะเล่าให้ฟัง จนจบได้โดยเรานั่งฟังกันปากว้าอะไรเนี่ยค่ะไม่มีไม่มีติดขัดค่ะ แล้วก็จะเป็นคนเล่าเรื่องโจ๊กสนุกมากอะไรเมื่อวานเด็กซึ่ง ซึ่งอยู่ที่การเคหะ ขายกล้วยปิ้งขายข้าวเหนียวปิ้งขายกาแฟขายหนังสือมาร้องไห้แล้วมีเด็กลูกเขาเนี่ยฮะซึ่งหวานชอบเล่นมาก พอบอกไม่มีลุงแล้วนะมันเด็กนั่นร้องน้ำตาไหลพราก อยู่กันจนตอนเนี้ยที่อาจารย์บอกทำใจทุกวันนี้ก็อยู่กับอาจารย์สองคนนะคะเพราะว่ากลับบ้านก็อยู่คนเดียว
เกินคำว่ารักไปแล้วอะ
อืม
ก็นั่งคุยอะคุณ ยังทำใจไม่ได้
รู้รู้รู้ที่ว่าอาจารย์ถวัลย์ป่วยครั้งแรกเมื่อไหร่ครับโทษ
โอ้สองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้ว
แต่ว่า พี่ออสทำทุกอย่างหมอนี่หมอนี่จะรู้ดีว่าพี่ออสควบคุมคุณถวัลย์สุดท้ายเนี่ยค่ะ แกขอโทษพี่ออส ออสผมขอโทษนะเพราะรู้ว่าเป็นโรคอะไร ก็อยู่โรงพยาบาลสองคน
ครับ
เขานอนอยู่เขาเดินลงมาหาพี่ออสที่ตรงโซฟา อะไรเหรอคะคุณถวัลย์ ผมขอโทษออสนะผมชะล่าใจ ผมชะล่าใจ ความเพราะว่าไม่ดูแลสุขภาพพี่ออสบีบบังคับเขามากจนเขาเกลียด เขาบอกว่า ไอ้พวกหมอเนี่ยมันโง่จะตายไปบอกคุณก็พี่ออสก็ทำยังไงก็ได้ที่จะต้องให้เขามาหาหมอ
ครับ
ก็ ก็ถ้าเผื่อยอมทานยาทานอะไรแต่ว่าไอ้เรื่องที่จะมาทุกปีไม่มีค่ะสี่ห้าปีหนหนึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งเวลาเป็นโรคร้ายแล้วมันไม่ทันแล้วว่า
แล้วพี่ออทำไงแกถึงยอมที่จะมาคะณตอนนั้น
ก็ต้องโดนโดนด่า <laughs> ด่ามั่งอะไรมั่งเยาะเย้ยถากถางมั่งอะไรก็หลอกล่อกันจนสุดขีดจะมาเช็คเลือดเนี่ยกว่าจะมาได้นะคะ โอ้โหจนหมอบอกพี่ออสหมอที่รามคำแหงเนี่ยจะรู้เลย พามาได้ไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันไหนเขายอมเขาก็จะตัดสินใจว่าเขามา แต่เป็นพี่ออสคนเดียวเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นคนต่อสู้ ทั้งเรื่องสุขภาพนะแต่ว่าพี่ออสต่อสู้ได้เป็นบางเรื่องเพราะเขาไม่ยอม
อืม
เข้าใจ
แต่สุดท้ายเขาขอโทษแล้วค่ะพี่ออสก็ให้อภัยเขา ผู้สั่งเสียที่ก่อนที่จะ เขาเป็นคนเลือกเขาบอกว่า คุณหวานเวลาไม่สบายจะเอาใครมาดูแลทำอะไรไหมก็ล้อเล่นกันเขาบอก ให้ตามเด็ก หมายถึงว่าคนหนึ่งที่เขาชอบคือ นั่งอยู่ข้างหลังค่ะมีจี๊บแล้วก็มีผู้ชายนานาต่างคนนั่นนะคะเขาเลือกเขาเป็นคนเลือกแล้วหนึ่งในนั้นคือพี่ออสเนี่ยไม่ต้องเลือกเพราะพี่ออสจะต้องอยู่กับเขายี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
มีจี๊บมีลิศอะไรเงี้ยลิศเอามานี่เขาขอเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เข้าโรงพยาบาล
อืม
อ่าเขาก็ขอเองนะคะมันถึงอย่างนั้นนะคะค่ะแต่บางต้นอยู่เขาก็มาเยี่ยมพ่อมันคนอีกแบบแต่เขาต้องการคนที่จะใช้งาน
อืม
คือมีพี่ออสมีหนูมีเด็กนั้นแล้วก็มี ที่ว่าบังลิศอะไรเนี่ยเขาสนิทมากเพราะเด็กคนนี้จะช่วยเขาผสมสี
ค่ะ อืม อืม
ทำอะไรอยู่ที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเขาเป็นคนขอเองแล้วพอป่วยมาได้สัก พอสุดท้ายเนี่ยค่ะ ห้อง ไอ ซี ยู ก็ขอลงเอง
อืม
หมอเป็นเพราะว่าหมอเป็นคนรับรู้เลยว่าอาจารย์จะลงไปเหรอตอนแรกสงสารพวกหมอเนี่ยค่ะสงสาร
อืม
พูดกับพยาบาลหรือพูดกับพวกพี่ออสเนี่ยทำอะไรให้หน่อยก็ขอบคุณครับขอบคุณครับตอนหลังจะเริ่มหมดแรงค่ะ
อืม
คงแบบเป็นโรคภัยถึงจะแล้วไม่ค่อยทานอาหาร
อืม
ไม่ทราบเพราะอะไร อ่าพวกเราขอก็บอกว่าอย่าเพราะเขาจะไม่ทานอาหารเขาจะไม่กินอะไรเลย
อืม
พวกเราต้องแอบให้ทางน้ำทางเส้นเลือด
อ๋อ
ต้องอย่างนั้นนะคะไม่งั้นไม่งั้นก็ไม่ <laughs> แต่นานๆก็จะขอทานทีหนึ่งเราพวกเราก็ดีใจแต่ว่าอาหารมีพร้อมหมดนะคะ
ค่ะ อืม
ตอนเช้าตอนช่วงที่ยังไหวนี่จะทานจะทานไข่ลวก
อืม
พี่อ้อยก็หมอก็จะแนะนำให้ทานไข่ลวก
ค่ะ
ก็ยอมทานวันละสี่ห้าฟองแต่ว่าไข่ไข่ไข่แดงก็น้อยหน่อยนี่ตามที่เล่านี่เพ้อเจ้อไปป่ะเขาไม่นะ
ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ <chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
เล่าได้
แล้วก็
เดี๋ยวค่อยเสริมประเด็นเข้าไป
แล้วก็ อ่านหนังสือพิมพ์
ค่ะ
นะก็เดี๋ยวก็นอนแต่พอเริ่มที่จะให้ยาอะไรเนี่ยหมอเขาจะบอกว่าอาจารย์จะค่อยๆเหมือนหมดแรงเหมือนอะไรไป
อืม
ทีนี้จากนั้นเราไม่รู้แล้วเขามันจะเป็นโรคอะไรบ้าง
ค่ะ
ตรวจหมดทุกอย่างค่ะตรวจประสาทหัวใจความดันอะไร ไม่มีโรคไหนเอาแกอยู่สักคนเป็นเลิศหมดค่ะ
อืม
หัวใจนี่ก็เป็นเลิศหมดเลย
ค่ะ
จะประสาทจนกระทั่งเสียชีวิตอาจารย์ก็สมาธิดีมาก
อืม
ไม่ไม่หลงไม่ลืมไม่อะไรเลยค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะ
ค่ะ
อาจจะตอน เจ็บปวด ตอนนี้นะคะตอนเจ็บปวดนี่ก็เลย อาจจะอาจจะมีเบลอบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พูดรู้เรื่องหมดอยากได้อะไรอยากทำอะไร บางวันก็จะบอกอ๋อไปแกง เขียวหวานปลาดุกให้หน่อยซึ่งเราก็ไม่แกงเราแกงไม่เป็น
อืม
<laughs> ก็จะไปซื้อแล้วพี่ออสก็ไปซื้อ ร้านหนึ่งซึ่งไม่ใช่ร้านที่แกอยาก
อืม
คำแรกที่ป้อนเข้าไปแก
จำได้ไหม
ไม่เอาไม่ใช่ร้านนั้นซึ่งก็ถูกต้องไม่ใช่ร้านนั้นแล้วพี่อ้อยก็บอกว่า พูดกันเองแอบมาพูดกันเอง ขนาดป่วยยังรู้เลยว่าไม่ใช่ร้านนั้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ พี่อ้อยก็ดูตอนอาการหนักๆนี่ก็ แกสู้นะคะสู้สู้โรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ยอมรับว่าแกเป็นโรคแกเป็นแกแกป่วย จนบางครั้งแกบอกก็บอกกับหมอว่า ถ้ามันไม่ไหวแล้วก็อย่ารักษาเลย
อืม
ค่ะแกรู้ตัวมากเลยค่ะรู้ตัวและพร้อมที่จะไป จากโลกนี้ถ้าเผื่อว่าเป็นอะไรเพราะความที่มีสมาธิมีอะไรดีนะคะบางทีพี่ออสเห็นเขานอนนอนรักษาอยู่เนี่ยค่ะอาจจะให้ยาอะไรอยู่เนี่ยแล้ว ลุงถวันก็จะตาปุ๊บปุ๊บแล้วพี่ออสก็ถ้าผมมีโอกาสเมื่อไหร่ให้เขานอนบอกทำอะไรจ้า เขาก็บอกว่า สวดมนต์
อืม
แล้วบางทีทำว่าทำสมาธิ ตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ
ถามอะไรไม่เคยเลอะเทอะเหมือนบัตรค่ะ ถ้าถามก็คือคุณลุงหวาน อ่าอย่างนี้อย่างนี้เขาต้องให้เราพูดจบก่อนแล้วเขาจะตอบ
อืม
ครับอย่างนั้นอย่างนี้ฮะทั้งที่ตาหลับเพราะตอนหลังร่างกายมันจะอ่อนเพลียลงนะครับเป็นโรคเป็นภัยอันนี้
อืม เหมือนอาจารย์แกจะเป็นคนที่วางแผนชีวิตไว้ตลอดแล้วช่วงสุดท้ายแกวางแผนยังไงบ้าง
แผน วางแผนไว้เลยค่ะ
ค่ะอย่างว่าถ้าแกไม่อยู่แล้วแกวางแผนไว้ยังไงบ้าง
ว่าแกไม่อยู่ แกไม่อยู่แต่ออสต้องอยู่ให้ได้หมายถึงที่พูดจากนี้นะคะ
ค่ะ
ผมคงต้องตายแต่พูดอย่างนี้ใช้คำพูดนี้เลยพี่ออสจดไว้เลยอ่ะตอนนั้นเรายังไม่กล้าอัดอะไรเพราะว่า เราไม่กล้าอัดเสียงเลย แล้วพี่ออสก็รีบบอกว่า ออสผมต้องตายนะ แต่ออสต้องอยู่ให้ได้คนเดียว
ค่ะ
รู้ไหม นี่เป็นปรัชญาการของโลกของชีวิต แล้วเราก็แล้วเราก็คงไปพบกัน
อืม
นี่คือสิ่งที่ที่ออส ต้องเข้มแข็ง อาจารย์รู้ตัวค่ะ รู้ตัวหมดเลยแต่ออสต้องอยู่แค่ชี้หน้าเลยคุณสมบัติออสต้องอยู่ให้ได้คนเดียว รู้ไหม นี่เป็นปรัชญาการของโลกของชีวิต
ค่ะ
ไม่มีไม่มีใครหรอกที่ไม่ตายแต่ผมต้องตาย